นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักปักใจตอนที่18เมื่อร่างบอบบางถูกวางลงบนเตียง มาวินก็ไม่เปิดโอกาสให้เวฬุราได้ทันได้คิด เขาฉวยโอกาสกอดจูบเธออย่างกระหาย อย่างที่ใจเขาโหยหา เธอไม่มีวันรับรู้ว่าเขาต้องการเธอมากแค่ไหน ตอนนี้เขาละโมบ อยากตักตวงเธอทุกอย่างที่เป็นเธอ เอามาเป็นของเขาทั้งหมด ทั้งตัวของเธอและหัวใจของเธอ เขาก็อยากได้ เวฬุราหายใจหายคอไม่ทั่วท้อง เธอเหมือนนอนอยู่บนคลื่นลมแรงที่พัดปั่นป่วน โสตประสาทของเธอไหวกระเพื่อมไปมาอย่างบ้าคลั่ง เธอครางเมื่อริมฝีปากร้อนรุ่มพยายามประทับจูบลงบนผิวนุ่มเนียน เธอรู้สึกร้อนเหมือนเป็นไข้สลับกับเคลิบเคลิ้ม ก่อนที่ดวงตาของเธอจะมองเห็นอะไรอะไรได้อย่างชัดเจน เดรสตัวงามก็ปลิวว่อนขึ้นมา เธอนิ่วหน้าเหมือนว่าเพิ่งตื่นจากความฝัน เพราะเขาช่างร้อนเหลือเกิน แต่ air condition ทำให้เธอหนาว อย่า อย่านะ เธอปฏิเสธ ขยับตัวอย่างอึดอัด อยากหนีเขาลงจากเตียง ทว่าเขาไม่เปิดโอกาสให้เธอได้หนีเขาได้เลย ผมจะไม่รออีกแล้วเวฬุรา เปิดใจให้ผมสิ เปิดโอกาสให้ผมได้เข้าไป คุณน่ะใจร้าย ใจดำกับผมมาก รู้ตัวไหม เขากล่าวหา แล้วจัดการโอบรวบร่างของเธอไปยังบราเซียตัวนุ่มที่เธอสวมอยู่ ใครกันที่ใจร้าย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยสักนิด เธอตอบว่าเขาอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ตะปบมือของเขาที่พยายามจะลอกคราบเธอ ทั้งที่ตอนนี้เธอเกือบจะไม่มีอะไรเหลือต่อหน้าเขาอยู่แล้ว คุณจะหักหานฉัน คุณจะทำแบบนี้จริงๆหรอ เธอว่าอย่างเสียศักดิ์ศรี ผมไม่อยากรอ จะบอกตรงนี้เลยก็ได้ว่า ผมเป็นคนเจ้าเล่ห์มากกว่าที่คุณคิด แต่ผมแค่ไม่อยากให้คุณเกลียดผม แล้วตอนนี้มันจะต่างอะไรล่ะคะ เธอหันหน้าหนี และผลักเขาออกไปอย่างเสียความรู้สึก แต่เขายังไม่ยอมปล่อยอีกอยู่ดี ปล่อยฉันนะ ถึงคุณจะอ้างว่าห่วง ว่าคุณหวง ยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ขืนใจฉัน เข้าใจไหม เธอว่าอย่างหวาดหวั่น ตัวสั่นนิดๆ เขาคลายอ้อมแขนที่โอบรัดร่างของเธอออก จนเขาสามารถถอยออกมาได้ ใช่ เธอพูดถูก เขาไม่อยากขืนใจเธอ อย่าไปนะ เวลุลา เขาขอร้อง ดวงตาสีเขียวอมน้ำตาลวิงวอน เขารู้ว่าเธอจะต้องไปจากเขาแน่ๆ และเธอก็คิดเช่นนั้นจริงๆ สำหรับเขาคงจบไม่สวย ถึงเธอจะเมา แต่เธอก็มีสติมากกว่าจะยอมเป็นของเขา เธอถอนใจลุกออกจากตัก จากเตียงของเขา ฉันต้องไปค่ะ ฉันบอกแล้วว่าเราไม่ควรอยู่ด้วยกันแต่แรก เขาคว้าข้อมือเธอเอาไว้ แล้วมีทางไหนที่ผมจะได้ใกล้ชิดกับคุณล่ะ เพราะไม่ว่ายังไงคุณก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้ผมอยู่ดี ไหล่ของเขาที่เคยผึ่งผายอย่างเปิดเผย กลับห่อลงอย่างที่เธอไม่เคยเห็น และเธอก็ไม่รู้ เวลุลาไม่เคยรู้เลย ว่าเขาจะจริงจังกับเธอถึงขนาดนี้ อย่าไปได้ไหม ทำไมไม่ให้โอกาสผมล่ะ ขอให้ผมได้มีโอกาสได้จีบคุณบ้าง ให้เรามีโอกาสได้เดทกันบ้างเหมือนคู่รักคนอื่นๆก็ได้ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาแต่หนีอย่างที่คุณเคยทำมาตลอด มันทำให้ผมไม่มั่นใจว่าผมไม่ดีตรงไหน สายตาของเขายังแอบมองเรือนร่างของเธอ เห็นจุดเล็กๆสีแดงที่อกเธอแล้ว และมันทำให้เขาต้องชั่งใจ คุณไม่เคยมีใจให้ผมเลยเหรอ หรือว่าคุณไม่ชอบผู้ชาย เธอเผลอขำออกมา ที่ได้ยินเป็นประโยคนั้นจากปากเขา มันหลุดออกมาจากปากของเขา ทั้งที่เธอโกรธเขาจะแย่ ฉันชอบผู้ชายค่ะ เธอดึงมือของเขาออกอย่างว่าง่าย ก่อนจะคว้าชุดเดรสออกมา แปะติดเอาไว้ที่อก ปิดร่างกายที่ประเจิดประเจ้อต่อหน้าเขา ฉันบอกแล้วว่าเอี้ยมเป็นแค่เพื่อน เธอเป็นผู้หญิงเหมือนฉันและฉัน ว้าย เธอตกใจ เพราะเขากลับดึงมือเธออีกรอบ และคราวนี้เธอก็อยู่บนตักของเขา คบกับผมนะคนสวย เขากระซิบ ปากและจมูกยังคลอเคลีย ติดไล่เลื่อยลงที่แก้มและใบหูนุ่มนิ่มของเธอ มันทำให้ความรู้สึกวาบหวิวจนเธอทำอะไรไม่ถูก จนเธอต้องเอียงคอ เธอรีบปิดปากเขาลมหายใจหอบสะท้าน ท้องของเธอบิดมวน ร่างกายร้อนวูบวาบตามริมฝีปากและลมหายใจร้อนๆ เธอเผลอสบตากับเขาเหมือนฝันไป แล้วคุณจีน่าล่ะคะ เขาขำออกมานิดๆ ผมบอกอยู่เสมอว่าผมไม่เคยคิดกับเธอเกินเพื่อน ผมบอกต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ บางทีคุณก็ซื่อบื้อเกินไป เธอถลึงตาใส่เขา นะ คุณหาว่าฉันซื่อบื้องั้นหรอคะ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ ก็ใช่น่ะสิ คนซื่อบื้อ ตาสว่างได้แล้วจ้ะคนสวย คนอื่นเขารู้กันหมดแล้วว่าผมน่ะชอบคุณ มีแต่คุณคนเดียวแหละที่ไม่ยอมเข้าใจ เธอทำหน้าบึ้ง เม้มปากใส่เขาอย่างไม่ยอมแพ้ แล้วเธอจะบอกเขาดีไหมล่ะ ว่าเธอก็แอบมีใจเขาเช่นกัน แล้วกันสิ เวฬุราเอ้ย ถ้าเธอบอกเขา เขาก็รู้นะสิ ว่าเธอน่ะแอบมีใจให้เขา ไม่เอาหรอก เดี๋ยวเขาเหลิง ช่วงเวลาที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มกลุ่มกลุ่ม เธอก็เผลอ สบตาของเขาที่ยังมีแววว้าวอน จริงหรอคะที่ว่าคุณชอบฉันน่ะ เขาพ่นลมหายใจ ก็จริงนะสิ ถ้าผมแค่นึกอยากได้คุณ ผมคงมอมยาพาคุณไปปู้ยี่ปู้ยำ ไม่คอยดักหน้าดักหลังเอาใจคุณทำทุกอย่างขนาดนี้ดอก ที่รัก ดูสิว่าผมทำเพื่อคุณขนาดไหน เขาว่าอย่างตัดพ้อ และเธอก็เห็นเป็นเช่นนั้น ก็ใครจะคิดแล้วว่าจู่ๆคนที่เธอเคยแอบชอบตั้งแต่ยังเด็ก เขาจะมีใจให้เธอด้วยเช่นกันแบบนี้น่ะ พอมาถึงตอนนี้ เธอก็แอบยิ้มกริ่มอย่างได้ใจ ใจกล้ามากพอที่จะกอดเขา กอดคอของเขา จนเขาตกใจนิดๆ แข็งตัวหน่อยๆ เพราะต้องหักห้ามใจอย่างรุนแรง เมื่อมีสาวงามอดาอดามมาอยู่บนตัก และยังกอดเขาชนิดหมิ่นเหม่ที่สุด เท่าที่เขาเคยพบเคยเจอ ก็ได้ค่ะก็ได้ เธอขัดเขิน แก้มที่แดงอยู่แล้วแดงยิ่งขึ้น ฉันยอมตกลงคบกับคุณก็ได้ เธอบอกอย่างไม่เต็มเสียงเท่าไหร่ เพราะขัดเขินอย่างยิ่ง ต่างจากเขาที่แทบยินดียิ่งกว่ายินดี เลิกซื่อบื้อสักที เขาบอกอย่างหมั่นเขี้ยว นะ ยังจะว่าฉันอีก เขาหัวเราะ รวบรัดเอาร่างอรชรเข้าหาอย่างเอาแต่ใจ ก่อนจะวิสาสะกอดจูบเธออย่างเอาเป็นเอาตาย ทว่าเธอก็ไม่ได้ยินยอมเขามากนัก ยังยื้อ ยิ่งเมื่อรู้สึกได้ว่าอะไรๆมันชักจะตื่นตัวใต้ร่างของเธอ เธอก็ยิ่งดิ้นรนออกจากอ้อมกอดของเขาอย่างกระตือรือร้น เชฟมา เชฟมา ไม่ ไม่ ไม่เอาแบบนี้ ฉันยัง เธอถลาลงจากเตียงทันที เมื่อรู้ได้ว่ามันตื่นตัวพร้อมเข้าสู้ศึก และเขาก็เข้าใจเธอว่าเธอคงยังไม่พร้อม แม้ว่าตอนนี้เขาจะหื่นมากแค่ไหน มีอารมณ์มากแค่ไหน แต่เธอก็ยังคงเขินอาย ขอเวลาฉันอีกหน่อยนะคะ เธอว่ายังไม่เต็มเสียง เขาหัวเราะ ในลำคอ ผมจะให้เวลาคุณนะคนสวย แต่อย่ามาอ่อยผมอีกก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นผมจะจับคุณกางแขนกางขาบนเตียงของผม แล้วจัดการล็อกดาวน์คุณ ไม่ให้มีโอกาส ดิ้นรนขัดขืนเลย ยัยซื่อบื้อของผม เขาว่าอย่างหมายมาด คนบ้า ว่าแล้วเธอก็วิ่งหายเข้าไปในห้องนอนของเธอไปเลย ชนิดที่อายที่สุดแทบแทรกแผ่นดินหนี จบแล้วนะคะ เล่ห์รักปักใจตอนที่ 18 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ รับชมรับฟัง <laughs> เพื่อนๆอย่าลืม ชมสิ่งที่น่าสนใจให้ตาด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เขียนมา ในความคิดเห็นกันได้เนาะส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้ตายังเขียนประมาณ2ตอนต่อวันนะคะก็ ฝากนิยายด้วยก็แล้วกันเนาะ รักนะคะคุณรักษาสวัสดีค่ะ